ยางรถแทรกเตอร์มือสองเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะสำหรับตัวนี้ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ ค่ะ รุ่นฮิตขอบขายดีเลยนะ ถ้ารุ่นนี้เข้ามาเมื่อไหร่ก็จะหมดไวหมดก่อนตลอดเลยนะคะสำหรับขอบ ยี่สิบสี่ เนาะพี่ๆถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยนะ ก็สำหรับวันนี้มีเข้ามาเพิ่มแล้วนะคะ ตัวนี้รหัสสินค้า สองสามหก สนใจตัวนี้แจ้งมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะว่า สองสามหก นะคะ จะได้ไม่คุยผิดคู่ผิดเส้นเนาะสินค้าทุกชิ้นของทางร้านเรามีรหัสติดอยู่ทุกตัวนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยเนาะว่าจะส่งสลับคู่สลับเส้นนะคะ ไม่มีแน่นอนนะคะ ตัวนี้เป็นยางยี่ห้อ Bridgestone ค่ะ สิบสองจุดสี่ขีดยี่สิบสี่ ยางหลังรถแทรกเตอร์ สามสิบสี่ แรงม้า สามสิบหก แรงม้า สี่สิบ แรงม้าใส่ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นยางคู่หน้าของรถรุ่นใหญ่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ได้ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังเลยเนาะ สำหรับตัวนี้ก็คือไม่มีแผลนะคะ ไม่มีแผลปะ ไม่มีแผลรั่วขอบกระทะไม่บินไม่แตกพร้อมใช้งานนะ ตัวนี้พี่ๆท่านใดที่สนใจคู่นี้นะคะ น้ำตาลให้ไปคู่ละ ห้าพันห้าร้อย บาท ราคานี้ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาหาน้ำตาลได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์ น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ สนใจตัวนี้ก็แจ้งมาที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะคะ ส่งให้ฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ พื้นที่ห่างไกลก็ราคานี้แหละ ห้าพันห้าร้อย บาทนะคะ ร้านเราตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ เปิดทุกวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดินทางมารับสินค้ากันได้ตลอดเลย แต่ก่อนมาโทรแจ้งก่อนเนาะ ว่ายังรหัสตัวนี้ยังอยู่หรือเปล่า เผื่อสินค้าได้ถูกขายถูกจองไป พี่ๆจะได้ไม่เดินทางมาเสียเที่ยวเสียเวลา มารับเองหน้าร้านได้นะคะ ทางร้านเราลดในส่วนในส่วนของค่าขนส่งให้เนาะ พี่ๆท่านใดที่เดินทางมารับเองเนาะ ก็จะไม่มีค่าขนส่งนะคะ ก็ลดในส่วนของค่าขนส่งตรงนั้นไปนะคะ หรือพี่ๆท่านใดที่จะให้ส่งน้ำตาลนะคะ ก็ขอคิดในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะ สนใจยังไงก็โทรหาน้ำตาลได้เลยค่ะ